ว่ายข้ามเกาะ สามสิบ กิโลเมตร ที่แท้คือทายาทสิงห์ รู้จักทราย สก็อต หนุ่มลูกครึ่งไทยสก็อตวัย ยี่สิบหก ปี หล่อโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า ที่หนุ่มลูกครึ่งไทย สกอตแลนด์ว่ายน้ำตัวเปล่าข้ามทะเล อ่าวนางเกาะปอดะ จังหวัดกระบี่ ไปกลับคนเดียวเป็นระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร จนกลายเป็นที่สนใจในโซเชียล ทราบชื่อคือศิรณัฐ หรือทราย สก็อต อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นนักกิจกรรมอนุรักษ์และปกป้องท้องทะเล และเป็นทายาทรุ่นสี่ของตระกูลสิงห์คอร์ปอเรชั่น หลานชายของนิดหน่อยจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี การว่ายน้ำที่ตนทำ เพราะตนเป็นคนที่รักทะเลและรักสัตว์ทะเล เคยเห็นสัตว์ทะเลต้องตายลงเพราะไปกินขยะพลาสติก จึงอยากสมมุติตัวเองเป็นสัตว์ทะเล ที่ต้องว่ายน้ำอาศัยอยู่ในทะเลว่ามีความรู้สึกอย่างไร โดยเฉพาะช่วงฤดูที่มีขยะลอยในทะเลมาก จึงอยากรู้ว่าสัตว์ทะเลต้องใช้ชีวิตลำบากแค่ไหน ถ้ามีขยะลอยอยู่ในทะเล และส่วนหนึ่ง อยากเชิญชวนให้ทุกคนช่วยกันรักษาท้องทะเลไทยไว้ เพราะที่นี่สวยที่สุดแล้ว ด้วยความเอาใจใส่ความเข้าใจและความรักที่ทรายได้รับจากคุณตาและคนรอบข้างทำให้ทรายอยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆ แบบไม่มีขอบเขตมากำหนด และทรายเห็นว่าครอบครัวทรายมีโอกาสเยอะขนาดไหน เรามีทุกอย่างที่เกินพอ แต่พอเราไปเห็นคนที่ทรายรัก เขาดิ้นรน ทรายสัมผัสได้ตั้งแต่เด็กว่าความไม่เท่าเทียมนี้ มันทำให้คนอื่นรู้สึกอย่างไร ทรายเล่าถึงจุดเริ่มต้นที่มาทำงานนี้ คุณตาเป็นคนเลี้ยงทราย สอนทรายดีมาก ไม่เคยดูถูกใครเลย ไม่เคยพูดจาไม่ดีกับใครเลย คุณตามักจะสอนว่าทุกคนมีความเท่าเทียมกัน เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเปรียบใคร โดยเฉพาะคนที่ทำงานให้เรา ยิ่งเขาเป็นคนที่ดูแลเรา เรายิ่งต้องใส่ใจและดูแลเขาเช่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะความชื่นชอบ ความรักในทะเลไทย อีกทั้งทรายใกล้ชิดกับน้ำตั้งแต่เกิด เพราะที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลหรือน้ำจืด แต่คือปัจจัยพื้นฐานของทุกคน ด้วยสิ่งเหล่านี้ทรายจึงตัดสินใจมาเป็นนักอนุรักษ์ อยากอยู่กับทะเลกับงานอนุรักษ์ อยากสร้างโลกสร้างทะเลที่สวยขึ้น และทรายอยากเอามือไปกอดคนกอดทะเลมากกว่ามาจับเงิน อยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวมาสัมผัสความสวยงามของท้องทะเล และช่วยกันรักษาไว้ด้วย ส่วนเป้าหมายต่อไปที่ตนอยากว่ายน้ำทำสถิติ อาจจะดูไกลไปหน่อย ในทะเลกระบี่ แต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายก่อน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ